สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยอย่างเช่นเคยนะครับผมก็คือกิจกรรม M1014 นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนของ M1014 Evo นะครับผมเมื่อก่อนก็จะเป็นในส่วนของ skin Evo นะครับผมแต่คือมาในครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบกิจกรรมแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของอาวุธ สีนะครับผมแล้วก็แล้วแต่น้องๆจะชอบสีไหนนะครับผมมีทั้งถึกแรงเร็วพริ้วนะฮะ เอาทำลายล้างวันสิ้นโลกนะผมไม่ว่าจะเป็นสีส้มนะผมสีเหลืองสีเขียว อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเงินสีขาวเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะผมแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะผม50ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go ร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกมีทั้งเติมผ่าน UID หรือเติมผ่าน ID Password และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผมต้องเพจ Cookie Land Shop หรือ Line ID Cookie Land มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
Time to slice and dice.
EXD Gamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมนี้นะผมเป็นในส่วนของกิจกรรมซองยาว ซองยาว M1C ซองยาว M1C เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าของพี่มีสีไหนบ้าง แป๊บนึงทำไมเสียงมันดังจังวะเจ็ดเร็ว เสียงนี้มันไม่ดังนะแต่คือเวลาแบบมันออกไมค์มันจะดังเยอะจัดเลยนะครับ ของพี่ก็จะเป็นในส่วนของซองยาวซองยาวซองยาวอยู่ซ้าย M1014 อยู่ซ้าย ไหนวะ M1014 อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนะครับผม พี่ก็มีด้วยกันทั้งหมด2สีนะผมไม่ว่าจะเป็นสีส้มนี่คือสูงสุดแล้วนะครับผมแล้วก็สีเหลืองนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาไล่ส่วนของสีเขียวสีขาวน่าจะ สีขาวน่าจะต้องจากสีเขียวนะครับ นี่เห็นปะพี่ได้ไป ทำคลิปอยู่ว่ามันจะมาในรูปแบบนี้ใครที่แบบยังไม่ดูคลิปก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้นะครับผม นี่ว่ามาในรูปแบบไอ้นี้แหละ แปดเอ้ยมันมาในรูปแบบตู้สุ่มตะข่ายใยแมงมุมไอ้พวกนี้นะครับผมแต่คือเมื่อก่อนเป็น EVO มันแลกในส่วนของลูกแก้วไง แต่ตอนนี้คือมารูปแบบนี้นะครับผมลองดูว่า มันจะ หมดสกิเพชรนะครับผมขอคิดก่อนตอนนี้ว่ามันมี มีทั้งหมดด้วยกัน 90,000 เนาะ 99,898 นะ 98,898 โอเค898นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดูนะว่ามันจะโกงจะเกลือหรือเปล่านะครับผมว่ามันจะหมดสกิปเพชรเนาะอันนี้ก็มันใช้ทั้งหมด เฮ้ยทำไมอันนี้มัน magazine บวก damage อันนี้มันระยะบวกอัตราการยิง พี่จะเอาไปในส่วนของสีเขียวอะชอบมันใช้แค่160โทเค็นเองนะครับผม ล่าในส่วนของสีเขียวก็แล้วกันนะผมคลิปหน้าก็จะมาเพราะว่ายังไงมันก็มาเรื่อยๆนะผมมันไม่ใช่ของ rare นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด10วันนะผมต้องจ่ายกันแล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยครั้งละ150เลยออกไปครับ ตึงยังวะ150เพชร สีเขียวก็น่าจะแบบตึงพอแล้วนะครับ เก็บทีละนิดทีละกระบอกทีละกระบอกเดี๋ยวกิจกรรมถัดไปมามันไม่มีอะไรได้ทำนะครับไม่ใช่อะไรหรอก เกินไปได้4โทเค็น โหดนะ ถ้าแบบนี้คือตึงแบบ เกินนะ กี่โทเค็นอะอ๋อนี่ไง13โทเค็นแล้ว แต่ทั้งหมด160โทเค็นนะครับผมถือว่าสีนี้มันไม่ได้ เอ๊ะทำไมสีขาวมันแพงจังวะ อย่างที่คนชอบนะครับผมแต่ส่วนตัวพี่ชอบสีเขียวนะ ชอบสีเขียวแต่ไม่ได้ใช้แต่ใช้ในส่วนของซองนี้ สีเขียวสวยนะบอกเลยเอ้ยไม่ใช่สีแต่มันสวยหมดทุกสีแหละนะครับ เอาแป้ว แป้วแป้ว เท่าไหร่วะโอ้49 SK กล่องนี้คือกล่องอะไรวะอ๋อกล่องชุดเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันนะครับ แป้ว มาขอแบบตรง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 ขอแบบ10 10รัวๆดีตอนนี้เพิ่งได้49โทเค็นเองนะครับ ได้เท่าไหร่55ได้เป็น55แล้วมา เฮ้ย เอ้ย10ว่าจริงๆมันหมดเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้มันใช้กี่โทเค็นวะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช้ทั้งหมดกี่โทเค็นเดี๋ยวเรา ค่อยไปเข้า ID ไก่แล้วกันนะครับผมอยากรู้ว่ามันใช้ทั้งหมดกี่โทเค็น เท่าไหร่70มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ160กดรัวๆดิ80ปั๊บ89 100อีก60โทเค็น อีก60โทเค็น ปั๊บ เฮ้ยก็หมดเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะนี่แค่แบบสีเขียวนะ พี่ว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะแบบ drop rate แบบเยอะน้อยจัดแน่นอนนะครับผมมันนั้นคือแบบออกนานแล้วนะครับ rate มี rate เปล่าวะมันดู rate ได้เปล่าวะว่า rate ราคาอยู่ที่ ว่ามัน rate ออกอยู่ที่เท่าไหร่ พี่ว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะ rate แบบน้อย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 จัด นะครับ เท่าไหร่วะ127ขาดอีกประมาณนิดนึงนะครับผม33โทเค็นนะครับออกอันนี้อีก3อันก็ถือว่าแบบได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เท่าไหร่วะ34เมื่อกี้เท่าไหร่วะเมื่อกี้29เมื่อกี้33ป่ะ43อีกนิดเดียวนะผมหยิบ10 20พี่ถ้ามันก็แบบกดรัวๆได้แหละแต่คือคลิปมันจะสั้นไงนะครับผม ไม่อยากคลิปสั้นนะครับดูกันยาวๆแล้วกันจะได้ลุ้นด้วยนะครับผม ไม่ต้องรีบหรอก แต่คือถ้าไม่กอเอ้ยไม่ถ้าไม่กดแบบกดข้ามอ่ะมันจะแบบ ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ถ้ากดข้ามแบบรัวๆมีสิทธิ์ได้ skin ปืนแบบดีๆเลยเว้ย ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ ตอนนี้คือจาก99,000ลดเหลือ 97,000 แล้วนะครับ ก็ลองดูว่ากี่โทเค็นเนาะ อีก9โทเค็นนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช้60เหรอ งั้นพี่ก็ได้แล้วดิ74แลกไปเลยครับผม นี่สีเขียว เท่ป่ะสีเขียวสีเขียวชอบอ่ะ ชอบสีเขียวแล้วก็เหลืออีกนิดนึงแล้ว โทเค็นก็เหลืออีกประมาณนึงนะครับ ชอบสีเขียวอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไป ดูในส่วนของของที่ได้มาก่อนเลย นี่อันนี้คือมีครบแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ยังไม่มีเปิดได้หมดเลยใส่ได้ไปก่อน ถาวรไม่มีคิดดู อันนี้ยังไม่มีถาวร นี่ถาวรไม่มีคิดดู ถาวรมากก็ เราไม่มีถาวรหรือว่ามีวะไม่รู้เหมือนกัน สีเขียวนะครับพี่ก็ได้มาทั้งหมด3สีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสี ส้มนะครับผมสีส้มใช่ไหมวะสีส้มมาแหละนะผมแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีเขียวนะผม3สีแล้วก็สี อีกหนึ่งสีก็จะเป็นในส่วนของสีขาวนะครับผม นี่ แล้วก็สีนี้ก็ประมาณนี้นะผมสีเหลือง อีโวแล้วก็สีนี้นะครับ แล้วก็อีกอันก็เป็นสีขาวนะผมพี่ขอไม่สุ่มก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูในส่วนของตัวไก่ก่อนนะครับผมว่ามันใช้ทั้งหมดกี่โทเค็นนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันมาดูตัวไก่ดีกว่านะผมว่ามันใช้ทั้งหมดกี่โทเค็น อ๋อ200โทเค็นเฮ้ย200โทเค็นเร็ว เฮ้ย อันนี้คือ80อันนี้200 150 180อันนี้มันแพงจังวะ200โทเค็น180 160 150นะครับ อันนี้แพงอยู่นะรองจากอันนี้ แต่คือเมื่อก่อนก็อันนี้แล้วก็อันนี้นะผมแล้วก็อันนี้นี่นะผมเรียงลงมาแต่ทำไมอันนี้มันแพงกว่าเพื่อนเลยวะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้พี่หมดกี่โทเค็นวะเอ้ยมีหมดกี่เพชรวะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผมมาคิดกันดูดีกว่านะครับผมเมื่อกี้พี่มีอยู่ 99,898 เพชรนะครับผมมาลบกัน กับ 97,348 เพชรนะผมก็เป็นทั้งหมด 2,550 เพชรนะครับก็คิดดูว่ามันจะถูกหรือแพงนะครับผมพี่ว่าแพงนะกระบอกเดียวแพงจัดเลยนะผมแต่ถ้า น้องๆเอาในส่วนของ skin ปืนนี้มีสิทธิ์ในราคา2 ถึง 3 เอ้ย 3,000 เพชรอาจจะถึงนะ 3,000 เพชรอาจจะถึงนะรู้สึกว่ากิจกรรมเวลาปิดเทอมมันรู้สึกว่าหมดเยอะจัดเลยนะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมใครที่แบบหมดกี่เพชรก็ลองคอมเมนต์ให้พี่ดูแล้วกันนะครับผมโอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสิบ๊ายบายครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม See you again.